หก วิธีเพิ่มความเร็ว Windows สิบ แก้อาการคอมอืด คอมช้า คอมค้าง คอมช้ามาก ลบนู่นนี่แล้วก็ยังไม่หาย ทำไงดี ใช้คอมพิวเตอร์ไปนานๆหลายปีเข้าก็เริ่มจะไม่ไหว เจอสารพัดปัญหา คอมช้า คอมค้าง คอมอืด จะให้โทษว่าคอมเครื่องที่ซื้อมาไม่ดีก็คงไม่ใช่ มาดูวิธีแก้อาการเหล่านี้แบบเบสิกที่ทำได้เองไม่ต้องลำบากแบกคอมไปซ่อมที่ร้านกัน หนึ่ง ปิดค่าความโปร่งใสของเมนู ค่าความโปร่งใสนี้จะกินพลังงานเครื่องที่เพิ่มมากขึ้น หากเปิดใช้งานทิ้งไว้ วิธีปิดก็แค่ไปที่ Personalize และกด Color ตรง Transparency Effect ให้กดเป็น Off สอง ปิด Special Effects อีกหนึ่งเอฟเฟกต์ที่กินพลังงานเครื่อง นั่นก็คือ Visual Effect เช่น การย้ายหน้าต่างเว็บ แล้วมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้มันดูsmooth มากขึ้น การปิดเอฟเฟกต์นี้ก็จะเพิ่มความเร็วของเครื่อง แต่ข้อเสียคือมันจะลดความสวยงามลง แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ปิดซะ ขั้นตอนปิดเอฟเฟกต์ไปที่ Start แล้วพิมพ์ว่า Advanced System Setting ในหน้า Performance คลิก Visual Effect แล้วติ๊กออกให้หมด หรือจะเลือกติ๊กบางข้อก็ได้ เอาที่เราต้องการใช้ สาม ปิดใช้งานโปรแกรมที่รันอัตโนมัติ เรียกง่ายๆว่าเปิดเครื่องมาก็ต้องรอสักพักก่อน ถึงจะใช้งานได้ เพราะเวลาเราเปิดเครื่อง มักจะมีหลายโปรแกรมที่เปิดใช้งานอัตโนมัติ ก็จะทำให้เครื่องใช้เวลาบูตที่นานขึ้นกว่าเดิม วิธีแก้ก็คือ ตั้งค่าไม่ให้เริ่มต้นอัตโนมัติ ไปที่ Task Manager หรือกด Control Alternate Delete ไปที่หน้า Startup คลิกขวาตรงโปรแกรมที่ต้องการปิด และเลือก Disable สี่ กำจัด Bloatware ที่มากับ Windows Bloatware หรือโปรแกรมที่ Windows ให้มา เช่นเกมหรือแอปพลิเคชันต่างๆ โปรแกรมพวกนี้เราอาจจะไม่เคยได้ใช้เลย และบางโปรแกรมก็มักจะรันอัตโนมัติ เพื่อตรวจสอบค่าต่างๆอยู่เรื่อยๆ ฉะนั้นหากคิดว่าไม่ได้ใช้งานก็ลบออกไปซะ ห้า Restart วิธีที่เบสิกที่สุดสำหรับทุกคน ปัญหาที่เกิดจากคอมที่เปิดใช้งานเป็นเวลานาน เราก็แค่ Restart ก็จะช่วยล้างหน่วยความจำออก และหยุดการรันโปรแกรมที่อาจจะกินทรัพยากรเครื่องเกินความจำเป็นลงได้ หก เปลี่ยน เอช ดี ดี เป็น เอส เอส ดี มาจบปัญหาทั้งหมดง่ายๆ ด้วยการเปลี่ยน ฮาร์ดดิสก์เป็น เอส เอส ดี ไปเลย เพราะมันจะทำให้เครื่องทำงานได้เร็วขึ้น อาจจะเป็นการใช้เงินแก้ปัญหาไปสักหน่อย แต่ก็มีประสิทธิภาพที่สุดเลยนะ เพียงเท่านี้คอมเราก็กลับมาเร็วขึ้นแล้ว